สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้ก็ แดดแล้วเนาะพี่น้องฝนก็บ่ได้ตกเนาะมื้อนี้สนุกกับสิพาพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละลงไปเกี่ยวข้าวอยู่หน้าโคกพุ่นแหละเนาะพี่น้องพุ่น เพราะว่าฝนบ่ได้ตกเนาะมื้อนี้ แดดแล้วพี่น้องเอ้ย แดดแล้วบัดนี้เนาะ สนุกกับสิพาพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละขึ้นหน้าโคกพุ่นแหละเนาะบัดนี้ เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยฝนเสาตกก็เกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าอยากแล้วแหละพี่น้องเพราะว่าข้าวมันก็ก่อยเลยเนาะ เฮาก็หยุดมาตั้งหึงเนาะพี่น้อง ไผๆก็ เกี่ยวข้าวเบิดแล้วมันนี่เนาะเพราะว่ามันแดดพี่น้องเอ้ยเทิงผ้าก็ โล่งเลยพี่น้องค่ะ เทิงผ้าก็โล่งพี่น้อง แต่พายุเพิ่นก็จักสิมือได้แล้วเนาะพี่น้อง สนุกก็ยังบ่ได้ฮู้ดอก แต่ว่าเห็นแต่ว่า ฝนหลดลงเนาะ ก็เลยฟ้าวเกี่ยวข้าวพี่น้อง พู้นแหละสนุกสิพาขึ้นหน้าโคกพู้นแหละเนาะ ว้าผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยงแคมน้องซาสนุกเนาะ นี่ก็จะเป็นน้องเนาะพี่น้อง โอ้หลายเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง มิดผักขะแยงได้พี่น้องนี่ พออยากได้มาเอาเด้ออยู่หน้าสนุกเนาะโอ้ ผักขะแยงหลายก็ดอก และพ่อกันอยู่หน้าโคกพู้นแหละพี่น้อง ตอนนี้สนุกก็ขึ้นมาฮอดหน้าโคกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง และเนาะข้าวสนุกกระสุกหลายนะพี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าโคกเนาะ หน้าโคกสนุก หลังจากที่หยุดหลายมือเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาลงมืออีกเถื่อเนาะ ฝนก็คือ สิหยุดตกแล้วพี่น้อง <coughs> ใครแม่เพิ่นเกี่ยวทาเนาะ มื้อนี้ก็ พี่น้องหลายคนอยู่พี่น้องมาสอยเนาะเพิ่นมาสอยสนุกเนาะ หลายคนอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันแดดแหล้วเนาะสนุกก็เลยเกี่ยว หยุดมาก็หลายมื้อเนาะพี่น้อง อืม อันนี้ก็สิเป็นซาเต้ยเนาะพี่น้อง เพราะว่า
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้เพิ่นมื้อนี้เพิ่นมาซอยเนาะ เพิ่นมาซอยสนุกเนาะกับแม่เพิ่นแล้วก็กับน้าสาวคนข้างหน้าเนาะเพิ่นก็มาหลายคนมื้อนี้ มาซอยสนุกและสนุกก็อยากแล้วเนาะ แดดเลยพี่น้อง สเต้ยก็บ่ใส่ฮอดหมวกบ่ใส่ฮอดกรุ๊ปเนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่น เปิดเผยใบหน้าเพิ่นเลยมื้อนี้เนาะ
มันขึ้นลายมือเลยเด้
มันครึ้มหลายมื้อเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นก็เลย
ล่ามือเพิ่นว่า
เพิ่นเหลือใจแห้งพี่น้องเพราะว่ามันครึ้มหลายมื้อเนาะเพิ่นบ่ได้แข่งแดดมื้อนี้เพิ่นเหลือใจ
เข้าไปแจ้งครับ
เพิ่นเกี่ยวข้าวกรุ๊ปเพิ่นก็บ่ใส่เนาะ เพราะว่าก็ครึ้มหลายมื้อเลยเด้อพี่น้องจนบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะไผก็ได้ ฝนก็ตกบ่หยุดเนาะหาก็มีมื้อนี้แหละพี่น้องแดดสนุกก็เกี่ยวเลยแดด
เป็นหนอกก็เฉย
เสเขาไว้ลายมือตัวบ้าปัจจุบันต่อ
<laughs>
คือออกนอกแล้วจ้ะ
หน้าไฟกับฝนทำหมดแล้ว
แต่เราแล้วก่อนได้เกี่ยวถ้าจะสมมติ จะได้เนี่ยครับก่อน
มันก็นักอยู่เด้อเนาะ
ใช่แล้วคนมาส่งใส่เรื่อง เอา แน่นอนใช่แล้วนะนน นาลาบ กลาง
น้ำท่วม
แค่มาถ่วง ปลอดภัยไม่ข่าวข้าวสองปี ผมบอก โอ้สองคนมัน มันน้อง น้องหลวงเนาะ
มันนี่หลายคนเกี่ยวพี่น้องมัน นี่หลายคนเนาะมาใส่สนุก ยังไงเป็นกำอยู่พี่น้องย่านว่าฝนตก บ่ได้เฮ็ดเป็นผ่อนเนาะย่านฝนตกแล้วมันสิยาก กำไปนี่ น้ำของยามัน ไปดูแล ยังลายบ่อาจับ
เกี่ยวเข่ามันก็ได้นะหาอัน
ก็ใส่ของกลางนะ
ก็ได้เข้ากลางแล้วมันเกี่ยวแล้วมันนั่น ฝนตกอยู่แล้วมันเกี่ยว
นะที่เจ้าของพายุมาใหม่อีก
อ้าวอีกแล้ว โอ้ย ตาย
มีที่เท่าไหร่ มีที่สิบแปด
อ้าวเขาเกี่ยวแล้วมือเนาะ
ทันอยู่ดอก
เออ โอ้ตาย ที่สองแล้วมือ
ไปกันแล้วแล้วตรงนี้ไปหน้าใต้
ข้าวเมื่อเพื่อน
เว้ยมันบ่ได้ตก
เพื่อนไม่ปะ น้ำมันแดดมันก็มันเนี่ย เช้าเช้าหน่อยเป็นปวกกัดกันเลย
ลุกเด้ มัน
อันนี้ก็ได้หลายไห้เลยเนาะพี่น้องสนุกกันสิขึ้นเที่ยงพุ่นแหละบัดนี้เนาะ
แห้งแล้วเนาะ
พุ่นละสิบเอ็ดโมงกว่าเลยเนาะพี่น้อง ก็สิพากันขึ้นเลยบัดนี้พู นี่ก็น้องซ้ายกับน้องไผ่เนาะพี่น้อง ได้หลายไห้เติบเนาะ ก็ยังอยู่พี่น้องยังบ่ได้แล่ดอกผู้เนาะ ผู้ ผู้
ต้องหู้โลดสมัติมัน
ยังหลายเนาะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้หาสิแล้วหรือบ่เนาะ สนุกก็ยังบ่ฮู้
เอาไปทาง
อันนี้สนุกก็สิพาเมื่อเที่ยงพุ่นแหละเนาะพี่น้อง โอ้ก็ได้หลายไห้เติบเนาะพี่น้อง ขึ้นหากินข้าวเที่ยงกับพี่น้องบาดนี้โอ้ ได้หลายไห้เติบ ก็สิขึ้นกินข้าวเที่ยงกับพี่น้องบาดนี้ ได้หลายไห้เติบเนาะเกี่ยวเฮ็ดเป็นประดับพี่น้องเพราะว่าย่านฝนตกเนาะ เป็นประดับอ่ะ บาดนี้ เพราะว่า ขึ้นไปเกี่ยวข้าวเนาะ ขึ้นไปหากินข้าวเลยพี่น้อง นี่ก็ได้นี่ก็เที่ยงเลยเนาะ หากินข้าวแล้ว เจ็ดกินอย่างเด้กินข้าวเที่ยงมัน ฝนก็ได้ คันที่ตกก็ได้เนาะ ขึ้นเที่ยงพุ่นเลยพี่น้องมัน ย่างลัดโคกได้มัน
บ่ได้นะ เตะน้ำ เลือดออกว่ะ
สเตยเพิ่นก็บ่ได้ใส่เกือบบุดได้พี่น้อง ใส่เกือบแตะเนาะเกี่ยวข้าวมื้อนี้เพิ่นก็มาซอยเนาะพี่น้องเพิ่นมาซอยสนุกมื้อนี้ นกจักเลี้ย นกคนบ่หลายเนาะ แม่เพิ่นมาซอย แบบนี้
ใช่ไหมตอบเลย นี่นะ มาทำบ่ ว่าจะเก่าเลย ตัวน้อยอยู่
โอเคพี่น้องสนุกกับสิเมื่อเที่ยงไปแล้วเนาะบ้านนี้ มากินข้าวเที่ยงไปแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้วเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกับสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงแรงใจให้สนุกเด้อได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สนุก ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี